ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกับพระปัญจวัคคีว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปเป็นอนัตตาดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้ารูปนี้จักได้เป็นอัตตาแล้วรูปนี้ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และบุคคลพึงได้ในรูปว่ารูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดรูปของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เพราะรูปเป็นอนัตตาฉะนั้นรูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคล ย่อมไม่ได้ในรูปว่ารูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดรูปของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยเวทนาเป็นอนัตตาดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าเวทนานี้จักได้เป็นอัตตาแล้วเวทนานี้ ไม่พึงเป็นไปเพื่ออา,าพาธและบุคคลพึงได้ในเวทนาว่าเวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดเวทนาของเราจงอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เพราะเวทนาเป็นอนัตตาฉะนั้น เวทนาจึงเป็นไปเพื่ออา,าพาธและบุคคลย่อมไม่ได้ในเวทนาว่าเวทนาของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิดเวทนาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยสัญญาเป็นอนัตตาดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าสัญญานี จักได้เป็นอัตตาแล้วสัญญานี้ไม่พึงเป็นไปเพื่ออา,าพาธและบุคคลพึงได้ในสัญญาว่าสัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดสัญญาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เพราะสัญญาเป็นอนัตตา ฉะนั้นสัญญาจึงเป็นไปเพื่ออา,าพาธและบุคคลย่อมไม่ได้ในสัญญาว่าสัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดสัญญาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยสังขารทั้งหลายเป็นอนัตตาดูก่อนพิกตุทั้งหลาย ถ้าสังขารเหล่านี้จักได้เป็นอัตตาแล้วสังขารเหล่านี้ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลพึงได้ในสังขารทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดสังขารทั้งหลายของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยดูก่อน ภิกษุทั้งหลายก็เพราะสังขารทั้งหลายเป็นอนัตตาฉะนั้นสังขารทั้งหลายจึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลย่อมไม่ได้ในสังขารทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดสังขารทั้งหลายของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย วิญญาณเป็นอนัตตาดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าวิญญาณนี้จะได้เป็นอัตตาแล้ววิญญาณนี้ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลพึงได้ในวิญญาณว่าวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดวิญญาณของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เพราะวิญญาณเป็นอนัตตาฉนันวิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลย่อมไม่ได้ในวิญญาณว่าวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดวิญญาณของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย พระผู้เมียพระภาคตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอสำคัญความนั้นเป็นไนรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงพระปัญจวัคคีทูลว่าไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดากวรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเราข้อนั้นไม่กวรเลยพระพุทธเจ้าข่า เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเราข้อนั้นไม่กวนเลยพระพุทธเจ้าข่าสัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเราข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า สังขารทั้งหลายเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเราข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่าวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข พระพุทธเจ้าค่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความปราปรวนเป็นธรรมดาควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเราข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนพิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลรูปอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ทั้งหมด ก็เป็นแต่สักว่ารูปเธอทั้งหลายพึงเห็นรูปนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตนของเราเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคต และปัจจุบันภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ทั้งหมดก็เป็นแต่สักว่าเวทนาเธอทั้งหลายพึงเห็นเวทนานั้นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตนของเราสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ทั้งหมด ก็เป็นแต่สักว่าสัญญาเธอทั้งหลายพึงเห็นสัญญานั้นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตนของเราสังขารทั้งหลายอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ทั้งหมดก็เป็นแต่ศักว่าสังขารเธอทั้งหลายพึงเห็นสังขารน,นั้นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตนของเราวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ทั้งหมดก็เป็นแต่ศักว่าวิญญาณเธอทั้งหลายพึงเห็นวิญญาณน,นั้นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตนของเรา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอรยะสาวกผู้ได้ฟังแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม่ในรูปย่อมเบื่อหน่ายแม่ในเวทนาย่อมเบื่อหน่ายแม่ในสัญญาย่อมเบื่อหน่ายแม่ในสังขารทั้งหลายย่อมเบื่อหน่ายแม่ในวิญญาณเมื่อเบื่อหน่ายย่อมสิ้นกำหนัดเพราะสิ้นกำหนัดจิตก็พ้น เมื่อจิตพลนแล้วก็รู้ว่าพลนแล้วอรยะสาวกนั้นทราบชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจัรทร์ได้อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิดอื่นอีกเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีพระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระสูตรนี้แล้วพระปัญจวัคคี มีใจยินดีเพลิดเพลินภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคก็แล้เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสวยากรณภาสิทธินี้อยู่จิตของพระปัญจวัคคีพนแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นครั้งนั้นมีพระอรหันเกิดขึ้นในโลกหกองค์